ภาพทั้งหมดในคลิปนี้สร้างขึ้นด้วย เอ ไอ เพื่อประกอบการเล่าเรื่องเท่านั้น เสียงบรรยายเป็นเสียงจริงของผู้จัดทำเองค่ะ All image are เอ ไอ generated for storytelling purpose only one narration by the creator ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ วันนี้มาพบกับนิยายที่มีชื่อว่า ลิขิตรักนักรบ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เสียงกลองศึกดังก้องไปทั่วเมืองอยุธยา กลองนั้นคือสัญญาณแห่งภัยสงครามกำลังจะมาอีกครั้ง บนระเบียงเรือนไม้ริมน้ำ พลอย บุตรสาวคนเดียวของขุนศึกชาญกา ยืนมองเรือรบที่ล่องอยู่ไกลลิบ เธอเติบโตมากับเสียงเหล็กกระทบเหล็ก ได้ยินเรื่องราวของการรบตั้งแต่ยังเล็ก และวันนี้โชคชะตาก็หมุนกลับมาทาบทับครอบครัวของเธออีกครั้ง พลอยเอ้ย พ่อของเจ้าต้องไปศึกอีกแล้วนะ เสียงแม่เอ่ยอย่างแผ่วเบา ดวงตาแดงก่ำ คราวนี้ศัตรูคืบคลานเข้ามาใกล้ยังหัวเมืองเหนือ พ่อของเจ้าถูกเรียกตัวด่วนนะลูก พลอยก้มศีรษะรับรู้แต่ในใจกลับปั่นป่วน ทุกครั้งที่พ่อออกศึก มักมีน้ำตาตามมา แม่ ข้าอยากไปกับพ่อ พลอย แม่สะดุ้ง หญิงใดจะไปอยู่ในค่ายทหารได้กัน อย่าพูดเหลวไหลเยี่ยงนั้นนะลูก แต่พลอยกลับนิ่งมองท้องฟ้าที่เริ่มปกคลุมด้วยหมอกควันจากเมืองใกล้เคียง หากข้าจะอยู่เฉย มองคนตายทีละคน ข้าคงทนไม่ได้ และคืนนั้นเอง แสงตะเกียงในเรือนเล็กท้ายตลาดยังไม่ดับลง เสียงกรรไกรตัดผมดังก้องในห้อง พี่จันเพื่อนสนิทวัยเด็กที่คอยอยู่ข้างเธอมาตลอด เป็นคนถือกรรไกรนั้น เจ้าคิดดีแล้วเหรอพลอย เขาถามเสียงแผ่ว คิดดีแล้ว ข้าจะชื่อเดชตั้งแต่คืนนี้ แต่เจ้าจะต้องอยู่ท่ามกลางชายฉกรรจ์นะ นอนกลางสนามฝึกกลางแดดไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะพลอย พลอยเงยหน้าขึ้น ดวงตาแน่วแน่ ข้ากลัวแต่ข้ากลัวยิ่งกว่าถ้าปล่อยให้บ้านเมืองล่มสลาย โดยไม่ทำอะไรเลย พี่จันสบตาเธอนานก่อนจะถอนหายใจและเอาผ้าคาดผมมาผูกไว้ให้ เฮ้ย เจ้ามันบ้าจริงๆพลอย แต่ข้าจะช่วยเจ้าปิดความลับนี้ไว้ รุ่งสางวันถัดมา เสียงแตรศึกปลุกเหล่าทหารใหม่ให้รวมพลที่ลานฝึกในหมู่บ้าน ชายฉกรรจ์ผู้เหงื่อชุ่ม พันมีร่างหนึ่งยืนปะปน ร่างของเดช ใบหน้าเล็กแต่แข็งกร้าวในแสงอรุณ เธอสูดลมหายใจลึก และก้าวเข้าสู่หนทางที่ไม่อาจหวนกลับได้อีก ตั้งแต่วันนี้ข้าคือเดช ทหารแห่งกรุงศรีอยุธยา เสียงตะโกนของครูฝึกดังก้องทั่วลาน ยืนให้ตรง เดินให้พร้อม ใครอ่อนแอข้าจะลากไปฝังทราย เดชหรือพลอยในคราบชายหนุ่ม กัดฟันยืนนิ่งกลางแดดแผดเผา แม้เหงื่อจะไหลทั่วตัว แต่แววตากลับไม่ยอมแพ้ ค่ายทหารกรุงศรีอยุธยาไม่ใช่ที่อ่อนแอจะยืนอยู่ได้ ชายทุกคนต้องฝึกหนักทั้งกลางวันและกลางคืน ยามค่ำก็ต้องยกหินวิ่งรอบค่าย หรือเฝ้ายามจนฟ้าสาง แต่เดชกลับโดดเด่นกว่าใครอื่น นางมีความแม่นยำในการยิงธนู จังหวะฟันดาบเฉียบคมจนครูฝึกยังเอ่ยชม เจ้านี่ฝีมือดีไม่น้อยเลยนะในเดช ขอบคุณครับ พลอยตอบพลางลดสายตาไม่ให้ใครเห็นแววตาหวั่นหวดในใจ ภายใต้หมวกเกราะนั้นขุนพลภพ แม่ทัพหนุ่มผู้ได้ชื่อว่าเก่งกาจที่สุด ยืนมองอยู่เงียบๆ เขาเคยเห็นทหารใหม่มากมาย แต่ไม่เคยมีใครเคลื่อนไหวได้อ่อนช้อยอย่างมีแบบแผนเช่นนี้ คนผู้นี้ไม่เหมือนคนอื่น เขาพึมพำ และวันหนึ่งขณะฝึกรบจำลอง เดชถลันเข้าช่วยเพื่อนทหารที่พลาดพลั้งจนเกือบถูกฟัน เธอผลักอีกฝ่ายออกมา และรับคมดาบแทนจนเลือดซึมที่แขน เจ้าบ้าไปแล้วเหรอไอเดช ครูฝึกตะโกน แต่ขุนพลภพกลับย่างเท้าเข้ามาช้าๆ เขาก้มมองแผล แล้วพูดเสียงเรียบ เจ้าใจกล้าแต่ประมาทเกินไปนะ ขออภัยครับ ข้าเพียงไม่อยากให้เพื่อนตายต่อหน้าต่อตา เจ้าพูดราวกับเป็นสตรีใจอ่อนอย่างนั้นแหละ คำพูดนั้นทำให้เดชหน้าเสีย แต่รีบยกมือคำนับ ข้าจะไม่ให้เกิดอีกครับ หลังเลิกฝึกขุนพรภพยังคงคิดถึงสายตาคู่นั้น สายตาที่มีความอ่อนโยนและความมุ่งมั่น แบบที่เขาไม่เคยเห็นในชายใด เขาเริ่มออกตรวจค่ายยามค่ำมากขึ้น เพื่อจับพิรุธของทหารใหม่ที่ชื่อเดช ค่ำนั้นเอง พี่จันแอบนำข้าวห่อใบตองมาให้พลอยหลังแนวป่า กินเสียเถิดพลอย เจ้าคงหิวแหละ ข้าซาบซึ้งใจนัก ขอบใจพี่จันมากนะเจ้าคะ เจ้าต้องระวังให้มาก ข้ารู้ว่ามีคนเริ่มจับตามองเจ้าแล้วนะ พลอยถอนหายใจเบาๆ เฮ้ย หากข้าถูกจับได้ ก็ถือว่าข้าได้ทำเต็มกำลังแล้ว จันยื่นมือแตะไหล่เธอ เจ้าพูดอย่างกับจะไปสู้ศึกใหญ่ทุกวัน เพราะข้าไม่รู้ว่าวันใดชีวิตจะสิ้นลงจริงๆนะสิ ในความมืด เสียงกลองศึกยังคงดังแผ่วจากระยะไกล และในเงานั้นมีสายตาของขุนพรภพที่ยืนอยู่ไม่ไกลเฝ้ามองเดชด้วยความสงสัยและบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น เจ้าคือใครกันแน่ ทหารใหม่ผู้นี้ หลายสัปดาห์ผ่านไป เดชเริ่มเป็นที่ยอมรับในค่ายทหาร เธอไม่เคยปริปากบ่น ไม่เคยหลบเลี่ยงงานหนัก และยังช่วยเหลือเพื่อนทหารทุกคนราวกับเป็นพี่น้องร่วมรบ ชายหนุ่มหลายคนเริ่มนับถือ เธอเป็นหัวใจของกลุ่ม แต่ในสายตาของขุนพลภพ แม่ทัพหนุ่มผู้คุมกองฝึก ความรู้สึกนั้นกลับต่างออกไป เขาไม่เพียงมองเห็นความสามารถของเดช หากแต่รู้สึกถึงบางสิ่ง บางสิ่งที่ทำให้หัวใจเขาสั่นทุกครั้งที่ได้สบตา และวันหนึ่งขณะที่ฝึกต่อสู้จำลอง ขุนพรภพออกคำสั่งให้เดชดวลดาบกับทหารมหาดเล็ก ซึ่งขึ้นชื่อว่ามือไวที่สุดในกอง เจ้าพร้อมหรือไม่เดช พร้อมครับ เสียงเหล็กกระทบดังกังวาน ลำแสงแดดยามบ่ายสะท้อนจากคมดาบทั้งสอง เดชหลบหลีกได้อย่างงดงามคล่องแคล่ว และแม่นยำ จนผู้ชมรอบสนามถึงกับเฮดัง แต่ในจังหวะสุดท้ายเธอก้าวพลาดลื่นล้มลงต่อหน้าขุนพลภพ ชายหนุ่มรีบเข้าไปพยุง แล้วชั่วขณะนั้นเสื้อเกราะของเธอเปิดแง้มเผยให้เห็นผ้าพันอกสีขาว ทั้งโลกเหมือนหยุดนิ่ง ขุนพลภพผละมือออกช้าๆ ใบหน้าฉายแววสับสน แต่เขาเลือกทำเป็นไม่เห็น และคืนนั้นเอง เขาเรียกเดชมาพบในกระโจมส่วนตัว เจ้ามีอะไรอยากจะบอกข้าหรือไม่เดช ไม่มีครับ แน่ใจเหรอ เพราะข้ารู้สึกว่าเจ้าไม่เหมือนชายอื่น พลอยในคาบเดชก้มหน้าจนเงาผมปิดดวงตา เธอรู้ว่าเพียงคำพูดผิดหนึ่งคำอาจทำทุกสิ่งที่สร้างมาหายไป หากข้าทำสิ่งใดให้ท่านไม่สบายใจ ข้าขออภัย ขุนพรภพจ้องเธออยู่นาน ก่อนจะพูดเสียงอ่อนลง เจ้าเป็นทหารที่ดี ข้าเพียงอยากรู้จักเจ้าให้มากกว่านี้ก็เท่านั้น หลังจากคืนนั้น เขาเริ่มเรียกเดชมา ช่วยตรวจแผนที่และส่งข่าวแทนเสมียนในกระโจมแม่ทัพ ยิ่งใกล้เขายิ่งรู้สึกว่าทหารผู้นี้มีบางอย่างพิเศษ ความอ่อนโยนซ่อนอยู่ใต้ความเข้มแข็ง และสายตาที่อบอุ่นราวแสงจันทร์ ในอีกมุมหนึ่ง พี่จันเห็นความใกล้ชิดนั้นด้วยใจเจ็บแปบ เขาแอบเตือนพลอยยามเจอกันหลังแนวป่า พลอย เจ้ากำลังเข้าใกล้ไฟแล้วนะ ข้ารู้ แต่จะให้ข้าหนีทั้งที่ยังไม่จบศึกลือ เธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่น มือกำดาบแน่น หัวใจของเธอเองก็สั่นไม่แพ้กัน เพราะทุกครั้งที่อยู่ใกล้ขุนพลภพ เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ควรรู้สึกในคาบชาย และในเงาคืนนั้น ขุนพรภพยังคงยืนอยู่หน้ากระโจม มองแสงตะเกียงในกระโจมของเด็กไม่วางตา เจ้าคือใครกันแน่ ทหารผู้ทำให้ข้าฝันถึงในยามตื่น รุ่งอรุณของวันใหม่ เสียงแตรรบดังก้องไปทั่วค่าย ฝุ่นดินและกลิ่นโลหะปกคลุมอากาศ พลอยยืนเรียงแถวกับทหารเกณฑ์ใหม่ ใบหน้าซ่อนหลังหมวกเหล็ก มือทั้งสองข้างจับดาบสองมือคู่ใจแน่น สายตาของเธอติดตามแนวหน้า พ่อของเธอผู้บัญชาการทัพกำลังยืนประจำตำแหน่งสง่างามและเข้มแข็ง พ่อจ๋า หนูจะปกป้องท่านพ่อให้ได้ เธอพึมพำในใจ ใจเต้นแรงด้วยความกังวล แต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เสียงคำสั่งดังขึ้น ทหารเกณฑ์ก้าวไปแนวหน้า ปกป้องแนว พลอยก้าวตามเพื่อนทหารทีละก้าว มือสองข้างยังคงจับดาบแน่น และทันใดนั้นศัตรูจากฝ่ายตรงข้ามโจมตีแนวหน้า พ่อของเธอยืนประจันหน้า พลอยไม่รอช้าพุ่งเข้ามาหา เธอแกว่งดาบสองมืออย่างคล่องแคล่ว ฟันศัตรูทีละคน ผลักและสกัดไม่ให้ใครแตะตัวพ่อ เพื่อนทหารมองเธอด้วยความตะลึง เดชสุดยอดจริงๆ พลอยเพียงพยักหน้าเบาๆ แล้วก้าวต่อไป ไม่วางสายตาจากพ่อแม้สักวินาที ขุนพรภพสังเกตจากด้านข้าง เขาเห็นทักษะและความกล้าหาญของเดชชัดขึ้น ทหารเกณฑ์คนนี้ทั้งคล่องแคล่วและเด็ดขาดเกินวัยจริง พ่อของพลอยหันมามองเดชที่ยืนสกัดศัตรูด้วยดาบสองมือ ชายหนุ่มคนนี้ทำไมสายตาและความกล้าเหมือนเด็กชายที่เคยรู้จักนา เขาไม่รู้เลยว่าผู้ช่วยชีวิตเขาคือลูกสาวตัวเอง เมื่อศึกครั้งแรกจบลง ฝ่ายทหารรอดพ้นจากการบาดเจ็บรุนแรง พลอยหอบหายใจแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความภูมิใจ หนูทำได้ หนูปกป้องพ่อได้โดยไม่เปิดเผยตัวตน สายตาของขุนพลภพยังจับจ้องเดชด้วยความสนใจ และเขาเริ่มสงสัยว่าทหารเกณฑ์ผู้กล้าหาญคนนี้มีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ หลังศึกแรกผ่านพ้นไป ค่ายทหารเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า พลอยยืนเช็ดดาบสองมือคู่ใจ มือสั่นเล็กน้อยจากแรงฟาดและการสู้รบ สายตาไม่เคยละจากพ่อของเธอ ขุนศึกหาญกล้า เขายืนประจำตำแหน่ง ตรวจแนวทัพ และกำชับทหารให้เข้มแข็ง ขุนพรภพเดินมาตรวจแนวทัพใกล้ๆ เดช วันนี้เจ้าทำได้ดีมาก พลอยก้มศีรษะตอบเสียงเรียบ ขอบคุณท่านแม่ทัพ ข้าจะพยายามเต็มที่แล้วครับ แต่ขุนพรภพสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง สายตาเดชเมื่อสู้ไม่เหมือนทหารเกณฑ์ เธอแกว่งดาบสองมือคล่อง ราวกับผ่านฝึกมานาน เขาเริ่มสงสัย ทักษะของเจ้าเหมือนมีผู้ประสบการณ์มาหลายปี ทั้งที่เจ้าบอกเพิ่งเข้าค่ายครั้งแรก พลอยหัวใจเต้นแรง เธอรู้ว่าขณะนี้ความลับอาจรั่วไหล ข้า ข้าฝึกมาบ้างเท่านั้นครับ เธอตอบอย่างระมัดระวัง ขุนพรภพพยักหน้า แต่สายตายังคงจับจ้อง เจ้าเป็นทหารเกณฑ์ใหม่ที่น่าประทับใจ แต่ทำไมข้ารู้สึกว่าเจ้ามีบางสิ่งซ่อนไว้อยู่ พลอยกัดริมฝีปากแน่น เธอรู้ว่าไม่อาจปล่อยให้เขาเห็นความจริง แต่หัวใจกลับสั่นทุกครั้งที่ขุนพรภพมองตรงมา ระหว่างวัน เธอได้รับมอบหมายให้สอดส่องแนวหลัง และช่วยคุมการส่งกำลังเสบียง ทุกครั้งที่ต้องเข้าใกล้ขุนพรภพ เธอจะเกรงแต่ยังคงยิ้มและโต้ตอบอย่างสุภาพ เดช เจ้าเป็นทหารใหม่ แต่ใจและทักษะเกินวัยจริงๆ คำพูดนั้นทำให้หัวใจของพลอยเต้นแรงยิ่งกว่าเสียงศึก ยิ่งวันผ่านไป ขุนพรภพเริ่มสังเกตความกล้าและความรอบคอบของเดชอย่างใกล้ชิด ขณะเดียวกันพลอยต้องคอยระวังพ่อของเธออยู่ห่างๆ ทุกครั้งที่เขาเผชิญอันตราย เขาแทบอดใจไม่อยู่ ต้องวิ่งเข้าไปช่วยโดยไม่ให้ใครรู้ตัว และในความเงียบของค่ายทหารยามค่ำ พลอยพึมพำกับตัวเอง หนูต้องทำให้พ่อปลอดภัย และต้องรักษาความลับไว้ให้ได้ และสายตาของขุนพรภพที่จ้องจับเดชอย่างลึกซึ้งทำให้เธอรู้ว่าความลับของเธออาจไม่อยู่กับเธอนานอีกต่อไป เสียงไก่ขันยามรุ่งเช้าแว่วก้องจากอีกฟากของค่าย กลิ่นควันไฟจากครัวทหารลอยอ้อยอิ่งในอากาศ ทหารหลายคนเริ่มทยอยลุกขึ้นมาจากที่นอนฟางหยิบดาบขึ้นมาฝึกเช่นทุกวัน เดชยังคงทำหน้าที่ของตนอย่างขยันขันแข็ง ร่างเพรียวในชุดทหารมอมแมมเต็มไปด้วยคราบฝุ่น แต่แววตากลับเด็ดเดี่ยวกว่าใคร หลังศึกใหญ่จบลงไม่กี่วัน พลอยในร่างเดชกลายเป็นที่กล่าวขานในค่ายทหาร หนุ่มผู้ใช้ดาบสองมือปกป้องขุนศึกหาญกล้าจนรอดตายมาได้ ขุนพรภพเองก็เริ่มจับตาเดชมากขึ้น เขาไม่ได้สงสัยเพราะความผิด แต่เพราะอยากรู้ให้แน่ชัด ว่าคนผู้นี้คือใครกันแน่ เจ้าหนุ่มนั่นฝึกหนักกว่าคนอื่นทุกวันเลยนะ เสียงหนึ่งดังมาจากนายทหารที่ยืนข้างขุนภพ เขาพยักหน้าเล็กน้อย สายตายังคงมองไปที่เดช ซึ่งกำลังหมุนดาบสองเล่มราวกับร่ายรำ ฝีมือดีเกินกว่าทหารเกณฑ์ธรรมดา ขุนพรภพกล่าวเสียงเรียบ การจับดาบไม่ใช่ของมือใหม่แน่ ระหว่างนั้นพี่จันเดินเข้ามาแอบกระซิบกับพลอยขณะพักฝึก เจ้าทำให้คนอื่นทั้งค่ายพูดถึงจนแทบไม่มีใครไม่รู้จักเลยนะ รักษาตัวให้ดีเถอะ เดี๋ยวเขาจะจับได้ว่าเจ้าเป็นหญิง พลอยหัวเราะเบาๆ <laughs> พี่จันอย่าห่วง ข้าระวังทุกฝีก้าว ข้าแค่อยากสู้เพื่อพ่อและเพื่อแผ่นดินของเรา แต่คำพูดนั้นยังไม่ทันขาดเสียง ขุนพรภพก็เดินเข้ามาพอดี เขามองทั้งคู่ด้วยสายตาแปลกๆ เดช ข้าอยากเห็นฝีมือเจ้ากับตา ข้าเอง เจ้าจะว่าอย่างไร พลอยสะดุ้งวูบ แต่ก็จำต้องรับคำ ครับ ท่านขุนพล สนามฝึกเงียบลง ทันทีที่ขุนพลภพชักดาบออกมา เสียงเหล็กกระทบกันดังแกล้ง ไปทั่วค่าย พลอยออกท่วงท่าด้วยความคล่องแคล่ว ใช้ดาบสองมือ รับลุกอย่างแม่นยำ จนผู้ชมหลายคนอ้าปากค้าง แต่ขุนพลภพเองก็ไม่ธรรมดา เขาเริ่มลุกหนักขึ้น ราวกับต้องการทดสอบอะไรบางอย่าง จนสุดท้ายดาบในมือของทั้งสอง ของพลอยไขว้รับ แรงปะทะครั้งสุดท้าย เสียงโลหะเสียดสีดังลั่น ก่อนที่หมวกเหล็กของพลอยจะหลุดลงที่พื้น เส้นผมยาวสีน้ำตาลดำสยายออกมาอย่างช้าๆ กลางสายตาของทหารทั้งสนาม ขุนพรภพชะงัก พี่จันเบิกตาโพลง ส่วนพลอยยืนนิ่งหน้าซีดเผือด ความเงียบแผ่คลุมทั่วสนามรบจำลอง ไม่มีเสียงดาบ ไม่มีเสียงลมหายใจ มีเพียงความจริงที่เปิดเผยกลางแสงอรุณ เจ้า ขุนพรภพเอ่ยเบาๆ เป็นหญิงงั้นหรือ พลอยเม้มปากแน่น ก่อนจะคุกเข่าลง ข้าขออภัยท่านขุนพล ข้าไม่คิดหลอกลวง เพียงเพื่อรักษาชีวิตบิดาและปกป้องบ้านเมือง พอเถอะ เสียงเขาขาดขึ้นทันควัน เรื่องนี้ข้าต้องรายงานต่อผู้บังคับบัญชา พี่จันรีบก้าวมาขวาง ขอได้โปรดเถอะครับ ท่าน ข้าเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องนี้มาก่อน ขอรับผิดแทนทั้งหมด ขุนพรภพมองทั้งสองด้วยแววตาซับซ้อน เขาเองก็รู้ดีว่าหากรายงานตามหน้าที่พลอยอาจถูกลงโทษหนักถึงขั้นประหาร แต่หัวใจเขากลับไม่อาจนิ่งเฉยได้ เขาหันหลังกลับช้าๆ เรื่องนี้จะอยู่ระหว่างเราเท่านั้น แล้วเดินจากไป ทิ้งไว้เพียงเสียงลมหายใจของทั้งสามคน หนึ่งคือหญิงที่ต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรี หนึ่งคือชายที่ปกป้องด้วยหัวใจ และอีกหนึ่งคือแม่ทัพผู้เริ่มไม่แน่ใจว่าหน้าที่หรือความรู้สึกในใจของเขาสำคัญ กว่ากันแน่ เสียงกลองศึกสะท้อนค่ายในยามบ่าย คำสั่งจากแม่ทัพใหญ่ในกองของขุนพลภพเตรียมเคลื่อนทัพไปยังแนวหน้า เพราะกองศัตรูจากเมืองเหนือกำลังลุกเข้ามาอย่างหนัก ทหารทุกนายเร่งจัดสัมภาระ ตรวจอาวุธเตรียมออกเดินทาง ในมุมเงาของโรงเก็บอาวุธ พลอยยืนอยู่ในชุดทหารเดิม ใบหน้าเธอซีดลง หลังเหตุการณ์เมื่อไม่กี่วันก่อน ทุกคนในค่ายยังไม่รู้ เดชคือหญิง มีเพียงขุนพลภพและพี่จันเท่านั้นที่รับรู้ และต่างพยายามเก็บเงียบไว้ ข้าควรกลับไปเสียเถอะ พลอยพูดเสียงแผ่ว ขืนอยู่ต่อไปอาจทำให้ท่านขุนพลลำบาก พี่จันส่ายหน้า เจ้ามาไกลถึงเพียงนี้แล้วนะ จะถอยก็ไม่ใช่เจ้าแล้วพลอย ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก ข้าไม่อยากเห็นเจ้าต้องหนี ทั้งที่ยังมีแรงยืนอยู่ แต่ถ้าข้าเป็นภาระ ไม่ใช่ เสียงของใครอีกคนแทรกขึ้นมา จากข้างหลัง ขุนพรภพเดินเข้ามาช้าๆ แววตาเด็ดเดี่ยวแต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน เจ้าคือผู้กล้าที่ช่วยชีวิตคนในค่าย ไว้หลายคน เจ้าคือทหารของข้า และข้าไม่ยอมให้ใคร มองเจ้าต่ำต้อย เพียงเพราะเจ้าเป็นหญิง พลอยเงยหน้าขึ้นมอง ดวงตาคู่นั้นสะท้อนประกายที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ความจริงใจปนความรู้สึกบางอย่างที่ยากจะอธิบาย ศึกครั้งนี้ข้าต้องการให้เจ้าติดตามข้าไปแนวหน้า เจ้าจะไว้ใจข้าได้หรือ ข้าไม่ได้ไว้ใจเพียงเดช ขุนพลภพเว้นจังหวะ แต่ไว้ใจในตัวพลอย หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เสียงเกาะกังวานดังขึ้นอีกครั้ง กองทัพเคลื่อนออกจากค่ายฝ่าฝุ่นควันไปยังแนวป่าเขาเบื้องหน้า ศัตรูมากกว่าหลายเท่า การรบครั้งนี้อาจเป็นศึก ตัดสินชะตาเมือง ขุนพลภพนำทัพอยู่แนวหน้า ส่วนพลอยและพี่จันอยู่แนวกลาง พอเข้าสู่เขตชายป่า ธนูเพลิงนับร้อยดอกก็พุ่งจากอีกฝั่ง ทหารหลายคนล้มลงเสียงตะโกนสั่งการระงม บังแนวขุนพลเอาไว้ พี่จันร้องลั่น พลอยชักดาบสองเล่มออกอย่างว่องไว หมุนตัวเข้าป้องกันทหารที่บาดเจ็บ เธอเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ราวกับเงาลม ดาบสะท้อนแสงไฟจนดูราวกับเต้นรำ ขุนพลภพเองกำลังปะทะกับหัวหน้าศัตรูซึ่งมีฝีมือร้ายกาจ เขารับแรงดาบอย่างเต็มกำลัง แต่ศัตรูโจมตีไม่หยุดจนเกราะขาด พลอยเห็นเหตุการณ์นั้นจากระยะไกล โดยไม่คิดชีวิตรีบกระโจนเข้าไปข้างหน้า ท่านขุนพล เสียงดาบกระทบกันดังสนั่นพลอยใช้สองดาบผลักศัตรูออกจากเขาได้ทัน ก่อนที่ขุนพลภพจะเสียหลักล้มลง เจ้ามาทำอะไร เขาตะโกนทั้งที่เลือดซึมจากไหล่ ข้าเคยสัญญากับตัวเอง ว่าจะไม่ยอมให้คนที่ข้าเคารพต้องล้มต่อหน้าข้า พลอยตอบเน้นเสียง สองคนต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กลางควันไฟของสนามรบ ดาบสองเล่มของพลอยหมุนสะบัดรับคมศัตรูได้ทุกกระบวน ก่อนที่ขุนพลภพจะสวนดาบแทงทะลุจุดตายของศัตรูตรงหน้าได้สำเร็จ เมื่อเสียงศึกเริ่มซาลง ลมเย็นพัดผ่านร่างที่เหนื่อยอ่อน ทั้งสองยืนหอบอยู่กลางลานหญ้าที่เต็มไปด้วยควัน ขุนพลภพเอื้อมมือไปจับแขนพลอย เจ้ารู้หรือไม่ ข้าจะไม่มีวันยอมให้เจ้ามาตายในสนามรบเช่นนี้อีก พลอยมองเขานิ่งๆ แต่ข้าจะไม่มีวันยอมให้ท่านต้องตายก่อนข้าเช่นกัน ทั้งสองสบสายตากันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่พี่จันจะวิ่งเข้ามา ท่านขุนพล ข้าศึกยังมีกำลังเสริมจากทางทิศเหนือ เสียงแตรศึกดังขึ้นอีกครั้ง ไม่มีเวลาให้พัก ไม่มีเวลาให้พูดความในใจที่ค้างอยู่ในอากาศ ทั้งสามจำต้องหันกลับไปรับศึกใหม่อีกครั้ง ท่ามกลางเสียงระเบิดหิน ดาบและเลือดที่ยังคงหลั่งไม่หยุด แต่ในหัวใจของขุนพลภพและพลอยตอนนี้ ไฟศึกไม่ได้มีเพียงสนามรบ หากแต่ลุกไหม้อยู่ในใจของพวกเขาทั้งคู่เช่นกัน เสียงศึกสุดท้ายดังก้องทั่วหุบเขา ธนูเพลิงปักลงบนพื้นไม่ขาดสาย ควันดำคุ้งปกคลุมทั่วท้องฟ้า เสียงเหล็กกระทบกันดัง ระงมจนแทบไม่ได้ยินเสียงสั่งการของใคร ขุนพลภพนำทัพโจมตีแนวศัตรูอย่างกล้าหาญ พลอยและพี่จันอยู่ไม่ห่าง คอยเป็นกำลังสำคัญให้กองกลาง การต่อสู้ดำเนินยาวนานจนร่างกายทุกคนแทบไม่เหลือแรง เดช ไปช่วยเสริมแนวซ้าย เสียงพี่จันตะโกนท่ามกลางเสียงศึก พลอยพยักหน้าก่อนชักดาบคู่ในมือออกอีกครั้ง หมุนตัวรับการโจมตีจากทหารศัตรูที่กูกันเข้ามา ดาบสองเล่มของเธอฟาดฟันราวกับสายลม คมดาบเฉือนอากาศแหวกเสียงหวีดร้องรอบตัว เธอเคลื่อนไหวแม่นยำเกินทหารใดจะทำได้ แต่ทันใดนั้น เสียงร้องของใครบางคนทำให้เธอหันขวับ ขุนพลภพถูกล้อมด้วยทหารศัตรูหลายคน เขากำลังบาดเจ็บจากลูกธนูที่ฝังอยู่ที่ไหล่ ท่านขุนพล พลอยพุ่งเข้ากลางวงราวกับสายฟ้า ดาบในมือขวา ปัดหอกออก ส่วนมือซ้ายแทงสวนเข้าที่ช่องเกาะของศัตรูอย่างเฉียบขาด เธอสู้สุดแรงจนร่างแทบไม่เหลือเรี่ยว แต่ในจังหวะที่ขุนพลภพเกือบถูกฟันซ้ำ พลอยเบี่ยงตัวมาขวางแทน เสียงโลหะกระแทกดังเคล้งตามด้วยเลือดที่สาดกระเซ็น พลอย ขุนพลภพตะโกนลั่น รีบประคองเธอลงจากแนวรบ เลือดแดงซึมทะลุชุดเกราะจนทั่ว มือของเธอสั่นแต่ยังฝืนยิ้มบางๆ ข้า ข้าทำได้ใช่ไหมท่าน อย่าพูดแบบนั้น เขากดแผลไว้แน่น เจ้าต้องอยู่ เจ้ายังไม่ได้เห็นแผ่นดินสงบ เจ้ายังไม่ได้กลับบ้านของเจ้าเลย แต่เสียงศึกยังไม่จบขุนศึกใหญ่ พ่อของพลอยควบม้าเข้ามาถึงแนวหน้า ในเวลานั้นพอดี เขาชะงักเมื่อเห็นลูกน้องของขุนพลนอนอยู่กับพื้น ก่อนจะเห็นใบหน้าภายใต้หมวกเกราะที่ถูกถอดออก โดยขุนพลภพเอง พลอย เสียงพ่อเธอสั่นสะท้าน ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจและเจ็บปวด นี่เจ้าทำอะไรลงไปอะลูกพ่อ พลอยฝืนยิ้ม ลูกอยากสู้เคียงข้างท่านพ่อ อยากปกป้องแผ่นดินเหมือนพ่อทำ ขุนศึกผู้เคยแข็งแกร่งที่สุดในสนามรบ ค่อยๆทรุดลงคุกเข่าข้างลูกสาว มือหยาบกร้านสั่นระริกขณะสัมผัสแก้มของพลอย เจ้าช่างดื้อรั้นเหมือนแม่ของเจ้าไม่มีผิด ขุนพลภพเอื้อมมือมาช่วยประคอง เขาพูดเสียงแผ่ว นางช่วยชีวิตข้าไว้ หากไม่ใช่เพราะนาง ศึกนี้คงไม่อาจพลิกกลับได้ ขุนศึกเงยหน้าขึ้นมองฟ้าขณะเสียงแตรชัยชนะดังขึ้นจากแนวหลัง ศัตรูเริ่มถอยทัพออกไป แผ่นดินที่สั่นสะเทือนด้วยเสียงรบมันเนิ่นนาน ค่อยๆสงบลงในที่สุด หลายวันต่อมาณเมืองศรีอยุธยา ข่าวชัยชนะของกองทัพแพร่กระจายไปทั่ว พลอยรอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์หลังผ่านการรักษา วันนี้เธอไม่ได้สวมเกราะอีกต่อไป หากแต่สวมผ้าสบายสีชมพูอมทองอ่อน ผืนบางพาดบนบ่า ชุดผ้าซิ่นสีครามอ่อน ปักดิ้นเงินระยิบระยับ ยามแสงแดด ยามเย็นต้อง เธอยืนอยู่ริมแม่น้ำ ดวงตาเธอมองเห็นแสงอาทิตย์ตกดินสะท้อนพื้นน้ำ เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง ขุนพลภพ เธอเอ่ยชื่อด้วยรอยยิ้มบางๆ เขาเดินเข้ามาหยุดข้างเธอ พลางยื่นกล่องไม้เล็กๆออกมา ข้าอยากมอบสิ่งนี้ ให้กับเจ้า เมื่อเธอเปิดออกภายในคือดาบสั้นคู่หนึ่งที่ขุนพลภพทำขึ้นเองจากเศษเหล็กของดาบที่พลอยเคยใช้ในสนามรบ เพื่อให้เจ้าจำไว้ว่าเจ้าคือนักรบที่แท้จริงของแผ่นดินนี้ พลอยรับไว้เงยหน้ามองเขาด้วยน้ำตาคลอ แล้วท่านเล่าจะยังอยู่เคียงข้างข้าหรือไม่ หากวันหนึ่งข้าไม่ต้องสวมเกราะอีก ขุนพลภพยิ้มบางๆ เอื้อมมือมาแตะปลายสบายของเธอเบาๆ ข้าเคยเห็นเจ้าสู้ด้วยหัวใจ ตอนนี้ข้าเพิ่งเห็นเจ้างดงามอย่างหญิงสาวที่เคารพและรัก พลอยยิ้มหัวเราะน้อยๆ <laughs> ข้าก็ยังเป็นข้าอยู่ดี เพียงแค่ในคราบที่แท้จริงเท่านั้น เสียงลมยามเย็นพัดผ่านริมแม่น้ำ กลีบดอกไม้สีสดจากต้นริมฝั่งปลิวลอยผ่าน ระหว่างคนสองคน ขุนพลพศยื่นมือออกมาอย่างช้าๆ พลอยวางมือลงในมือเขาโดยไม่ลังเล เพราะสุดท้ายลิขิตรักของนักรบมิได้เขียนด้วยโลหิตบนสนามรบ หากแต่เขียนด้วยหัวใจของหญิงสาวผู้กล้า และชายหนุ่มผู้มองเห็นคุณค่าของนางในครบทุกคาบที่นางเป็นไปเป็นอยู่ จบแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างสนุกไหมคะ ถ้ายังไงแล้วก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆกับช่องมิลิน เรื่องเล่ามหัศจรรย์ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ กับเรื่องอะไรคอยติดตามเอาไว้นะ แล้วเจอกันค่ะวันนี้ บ๊ายบาย